ก็สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้องน้าน้าแฟนเพจนะครับหรือหลายๆท่านเป็นลูกค้าเราไปแล้วนะครับได้รับรถกับเราไปแล้วนะครับที่นี่ศิริพรธุรกิจยนต์นะครับเป็นรถมือสองคุณภาพดีมีรับประกันหลังการขายและก็ออกรถแบบฟรีดาวน์ทุกรุ่นทุกคันนะครับดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทถ้วนมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านทุกจังหวัดนะครับจัดส่งรถฟรีทุกจังหวัดต่อภาษีให้ฟรีอีกต่างหากนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยวันอาทิตย์วันสบายๆนะครับ ก็มาพร้อมกับรถที่ผ่อนสบายด้วยเช่นเดียวกัน ก็รีวิวแต่รถใหม่ๆไปแล้วนะ วันนี้ผมจะ ขออนุญาตรีวิวรถ จะเรียกว่าเก่าก็ไม่เชิงนะมันเป็นแบบ never die นะ ไม่มีวันตายนะครับสำหรับ ISUZU นะครับหรือที่เรียกกันว่าโฉมไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับตัวนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะครับสวยจริง นี่ปีสิบเอ็ดนะพี่น้องสียังสดอยู่เลยนะครับ ปีสองพันสิบเอ็ดเป็นรุ่น ในยุคนั้นเนี่ยมันมีสองแบบนะ มันมีรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ คือรุ่นเตี้ยนะครับ กับรุ่น Highlander นะซึ่งตัวนี้เป็นแบบ เอส แอล เอ็กซ์ เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับเหมาะสำหรับแม่บ้านเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่อยากใส่เกียร์เหยียบคลัตช์นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะครับเกียร์ออโต้ เอส แอล เอ็กซ์ ปีสิบเอ็ดเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ล้อแม็กเดิมของเขาเป็นลายนี้มาเลยนะ กล้องพาดูเลยนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ สีบรอนซ์เงินนะ นี่นะครับนี่นะครับสีบรอนซ์เงินกระจกเป็นแบบพับไฟฟ้ากดพับไฟฟ้านะครับ ปีสองพันสิบเอ็ด สามแสนต้นๆนะครับถ้างวด หกพันสามร้อย กว่าบาทนะฮะ ท่านใดที่ทำงานมีสลิปเงินเดือนแล้วก็รายได้อยู่ในเกณฑ์สักหมื่นสองหมื่นสาม ซื้อคนเดียว จบเลยนะครับสำหรับรถตัวนี้นะก็เอาใจสายแม่บ้านเอาใจสายผู้สูงอายุที่ ไม่อยากใส่เกียร์เหยียบคลัตช์มันเมื่อยนะครับหลายหลายท่าน ก็มองในมุมนี้นะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ เป็นรุ่น Super Platinum จริงๆปีสิบเอ็ดจะต้องเป็นไทเทเนียมแล้วนะ แต่ <coughs> ทีนี้รู้สึกว่าจะผลิตที่ปลายปีสิบ แล้วมาขายปีสิบเอ็ดนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ <coughs> ดูข้างในกันนะครับ ในรุ่นผมนี่ยังเปิดแคปไม่ได้นะครับ แต่ที่เราเอามานำเสนอกันเพราะว่ามันด้วยค่างวดนะผมเห็นลูกค้าหลายๆท่านต้องการ รถผ่อนถูกๆนะครับซึ่งคันนี้ เป็นแบบเกียร์ออโต้แล้วก็ขับสบายนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ อาชีพรับเหมาต่อเติมของมีหน้างานปัจจุบันให้ตรวจสอบได้นะครับ อาชีพกรีดยางนะครับ ของมีสมุดเล่มเขียวการเกษตร ต้องอัปเดตเป็นปีปัจจุบันก็ออกรถได้แล้วนะครับ ทุกจังหวัดทุกอาชีพเราบริการ คิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงเรานะครับศิริพรธุรกิจยนต์ขอบคุณครับ